การที่เราจะทำอะไรแล้วเรามักจะประสบผลสำเร็จนั่นก็คือเราจะต้องมีทั้งพลังกายและพลังใจใช่ไหมคะในวันนี้นะคะครูจะมาแนะนำเทคนิคง่ายๆในการที่เราจะสร้างพลังใจสิ่งที่ครูทำในการสร้างพลังใจเนี่ยค่ะซึ่งหลายๆคนก็รู้ว่าการที่เราจะสร้างพลังใจได้ดีเราจะมีพลังใจในการที่จะทำให้ขับเคลื่อนกายหรือทำกิจกรรมอะไรต่างๆตามที่เราวางแผนไว้ถ้าตั้งแต่เช้าเรามีพลังใจที่ไม่ดีแน่นอนมันจะทำให้เราก็รู้สึกที่ไม่มีกำลังใจไม่มีพลังในการที่จะทำอะไรทั้งวันได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าเราสร้างพลังใจตั้งแต่เช้าดีตั้งแต่ต้นมันจะทำให้เราเนี่ยทำอะไรทั้งวันได้อย่างมีพลังนะคะแล้วมันก็จะทำให้ประสบผลสำเร็จในแผนงานในกิจกรรมในแต่ละวันที่เราวางแผนไว้เช่นเดียวกันเทคนิคง่ายๆที่ครูใช้นะคะโดยใช้กับตัวเองสิ่งที่ครูอยากจะมาแนะนำพวกเราก็คือครูใช้การที่เขียนโน้ตสั้นๆโน้ตย่อๆค่ะยกตัวอย่างเช่นที่ครูทำในทุกเช้าหลังจากที่ครูอาบน้ำเสร็จปุ๊บสิ่งที่ครูจะมาเขียนเสมอในทุกๆเช้าก็คือฉันมีพลังจากความดีฉันมีพลังจากความสุขและความสงบใจฉันมีพลังจากความรักฉันมีพลังจากสติศีลสมาธิและปัญญาสิ่งเหล่านี้ครูเขียนในทุกเช้าแล้วครูจะโฟกัสกับสิ่งที่เขียนการโฟกัสกับสิ่งที่เขียนของครูนั่นหมายถึงว่าความคิดของครูจะอยู่กับคำเขียนจะอยู่กับประโยคที่ครูเขียนดังที่ครูได้กล่าวไปแล้วในเบื้องต้นเมื่อสักครู่เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นความคิดหรือสมองของครูเนี่ยมันจะบอกตั้งแต่เช้าว่าสิ่งที่ครูจะมีพลังในทั้งวันเกิดจากความดีของครูเกิดจากความรักที่ครูมีให้คนอื่นเกิดจากความสุขและความสงบใจของครูเกิดจากสติศีลสมาธิและปัญญาที่มันจะเกิดขึ้นทั้งวันเพียงเราทำสิ่งเหล่านี้ที่เราเขียนไปในทุกๆเช้าไม่ว่าจะเป็นประโยคไหนก็ตามค่ะให้เราทำมันทุกๆวันในทุกๆเช้าครูเชื่อได้เลยว่าถ้าทุกๆคนเอาไปทำแบบนี้นะคะเราจะมีพลังในทุกๆวันและจะมีมากขึ้นเรื่อยๆแล้วในทุกๆวันไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามเราจะทำมันได้อย่างสำเร็จในทุกๆอย่างที่เราวางแผนไว้อย่างแน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรสิ่งที่เราคาดหวังไว้เมื่อเรามีพลังในการที่จะทำอะไรในทุกๆวันแล้วแน่นอนค่ะการประสบผลสำเร็จไม่ใช่เรื่องยากเลยสิ่งไหนที่เราคาดหวังไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่มันจะประสบผลสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ ครูนนนี่สวัสดีค่ะ